นนะ เป็นแน่ ได้บ่ต้องถ้าบ่ฉีดยา อย่างอื่นนะ
ยาปฏิชีวนะ
แต่ขนาดไม่ฉีดไม่ฉีดแต่บ่เกินอาทิตย์แทรกแน่
แน่ เอาจะนี่ เอาหมอจะบอกเลยถ้างัวหมานละคิดบ่ออกบอกหมอซักจะแก้ เป็นปากเปื่อยในหมอก็รักษาละฉีดตวง4 เข็ม5 เข็มหมอก็ฉีดเกิดได้มันอยู่ที่ มีดให้คมบ่คมแต่อัน คือหมอบ่อยากวิพากษ์วิจารณ์เรื่องยาเดี๋ยวจะหาว่าหมอไปว่ายานั่นยานี่บ่ดี แต่ถ้ามันมีปัญหางัวต้องงัวหมานป่วยบอกแก้ได้หมดนะครับ
เนียนมาทฤษฎีของพอดี
แก้ได้ คือเรื่องการดูแลสอนคนเนี่ยนะ เดี๋ยวหมอแนะนำ ที่หมู่บ้าน นะยังบางคน แสดง
3 เดือนหมด ส่งหมอมา
เป็น
เป็นมด เล่
ว่าหันตัวไข่ลาบละเอียด